ต่อไปนี้ก็จะได้ยกเอาเรื่องเปรตจากคัมภีร์อธิกรรมในพระวินัยปิฎก มาแสดงให้ท่านทั้งหลายฟังต่อไปกล่าวคือในคัมภีร์อธิกรรมว่าครั้งพระพุทธองค์ทรงสำราญอยู่ในพระเวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์นั้น พระลักขณะเถระเจ้ากับพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏ เช้าวันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้า ครองบาตรจีวรแล้วก็ไปหาพระลักขณะเถระเจ้ากล่าวว่าเราพากันไปบิณฑบาตที่กรุงราชคฤห์เถิด พระลักขณะเถระเจ้ารับว่าดีล่ะแล้วก็พากันไปเมื่อพระมหาโมคคัลลานะ ลงจากภูเขาคิชฌกูฏก็ได้ยิ้มขึ้นในที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องหมายเหตุแห่งปัจจัย ลำดับนั้นพระลักขณะเถระเจ้าจึงถามพระมหาโมคคัลลานะว่า เหตุปัจจัยอันใดทำให้ท่านยิ้มในบัดนี้พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาแก้ปัญหาข้อนี้ขอ ท่านได้ถามปัญหาข้อนี้ต่อข้าพเจ้าในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์เถิด ครั้นพระลักขณะเถระเจ้าและพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ได้บิณฑบาตไปฉันแล้วก็พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์ถวายบังคมแล้วก็นั่งลง ในที่สมควรแก่ตน พระลักขณะเถระเจ้าจึงถามพระมหาโมคคัลลานะขึ้นว่าท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชฌกูฏในเช้าวันนี้ท่านได้ยิ้มขึ้นในที่แห่งหนึ่ง เหตุปัจจัยอันใดที่ทำให้ท่านยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่าเมื่อข้าพเจ้าลงจากภูเขาคิชฌกูฏเมื่อเช้านี้ ได้เห็นเปรต ขนซึ่งเป็นเข็มตนหนึ่งอยู่ในอากาศเข็มเหล่านั้นเข้าไปในศีรษะของเปรตนั้นแล้วก็ออกไปทางปากเข้าทางปากก็ออกทางหน้าอก เข้าทางหน้าอกก็ออกทางท้องเข้าทางท้องก็ออกทางขาเข้าทางขาก็ออกทางแข้ง เข้าทางแข้งก็ออกทางเท้าเปรตนั้นได้ร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวดอยู่ในอากาศข้าพเจ้าได้เห็นแล้วก็จึงคิดว่าน่าอัศจรรย์ สัตว์เช่นนี้ ยักษ์เช่นนี้เปรตเช่นนี้อัตภาพเช่นนี้ก็มีภิกษุ ทั้งหลายซึ่งเป็นปุถุชนอยู่ในที่นั้นจึงหาว่าพระมหาโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสยธรรม พระพุทธองค์ก็จึงทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกสาวกของเราเป็นผู้มีจักษุแท้เป็นผู้มีญาณแท้ เพราะเหตุที่สาวกของเราได้รู้เช่นนี้ได้เห็นเช่นนี้ได้เป็นพยานเช่นนี้เราจึงว่าพวกสาวกของเราเป็นผู้มีจักษุ เป็นผู้มีญาณแท้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรตตนนั้น เราผู้ทำสัตว์โลกและภพคติทิฏฐิที่อาศัยอยู่แห่งหมู่สัตว์ อยู่แห่งหมู่สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ในจักรวาลอันไม่มีประมาณให้แจ่มแจ้งด้วยพระสัพพัญญุตญาณที่ไม้สีมหาโพธิ์ก็ได้เห็นแล้วก็แต่ว่า เราไม่ได้พูดขึ้นเพราะเราคิดว่าถ้าเราพูดขึ้นแล้วผู้อื่นไม่เชื่อ ผู้ใดไม่เชื่อพวกนั้นต้องได้รับโทษทุกภัยตลอดกาลนานบัดนี้เราได้โมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจึงพูด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรตตนนั้นเมื่อชาติก่อนได้เป็นคนส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกร้าวจากกันอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้ เวลาเขาตายแล้วเขาก็ไปไม่อยู่ในนรกหลายแสนปีเวลาพ้นจากนรกจึงได้มาเกิดเป็นเปรตมาเสวยทุกขเวทนาดังนี้ โมคคัลลานะเห็นโมคคัลลานะกล่าวจริงอาบัติไม่มีแก่โมคคัลลานะดังนี้ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงจำไว้เถิดว่าการกล่าวส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกร้าวจากกันนั้นย่อมได้รับบาปดังนี้ ส่วนบาปยุยงในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอีกตามที่ ตาม ผู้ที่ตนยุยงคือถ้าผู้ที่ตนยุยงเป็นผู้มีคุณงามความดีน้อยก็บาปน้อยถ้าผู้ที่ตนยุยงมีคุณงามความดีมากก็บาปมากถ้ายุยงเขาไม่แตกกันก็บาปน้อยถ้าเขาแตกกันก็บาปมากถ้ายุยงคนน้อยให้แตกกันก็บาปน้อยถ้ายุยงคน มากให้แตกกันมากนะก็บาปมาก ยิ่งยุยงให้ไพร่บ้านพลเมืองหรือรัฐบาลแตกกันก็ยิ่งบาปมากเพราะฉะนั้น ใครๆจึงไม่ควรยุยงให้ผู้อื่นแตกกันแต่ว่าการยุยงเรื่องของรัฐบาลแต่หากว่ารัฐบาลกระทำผิดนั่นก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง ในสมัยนี้มีการยุยงคณะรัฐบาลหรือข้าราชการแตกกันก็เป็นของมีโทษมากแต่ก็อยู่ที่สาระประโยชน์ว่ารัฐบาล และก็ข้าราชการนั้นมีความทุจริตอย่างไร บางทีการยุยงก็เป็นประโยชน์เพราะได้ชี้โทษของผู้ที่ทุจริตใน ชาติบ้านเมือง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะให้เราได้สดับรับฟังเกี่ยวกับการทำกรรมเรื่องของการยุยง ให้ แตกแยกจากกันนะแต่ก็ต้องดูเหตุดูผลด้วยว่าในการยุยงหรือในการ กล่าวร้ายต่างๆนี้ นะ เรา กล่าวร้ายชี้โทษในทางที่ถูกต้อง นะนี่ก็ไปอีกประเด็นหนึ่งไปอีกส่วนหนึ่ง ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ